เอาเดี๋ยว
เจ็ดรุ่น อ่ะบนถังน้ำมันนี่หว่า
เฮ้ยมันมันเอาลงไปเสยตุยอ่ะไม่ได้อย่าน้อยหน้าตั้มอย่าน้อยหน้ามันตั้มเอาไอเสือตาย นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีจังหวะแล้วมีจังหวะแล้ว อ่า ไอ้ตั้มไม่ไงนี่ไงทำไงได้ดับดับดับไอ้ตั้มดับ
ลิตเติ้ลเบิร์ด
ไม่มีชิโน่ว่ะมีแต่
เย็ดรุ่นไอเดียไปแล้วโอ้ไอเดียรถไม่แรงไม่พอไอ้ตั้มยังไงตั้มโอ้ยเย็ดรุ่น เย็ดรุ่นทำสำเร็จ โอ้โอ้โอ้โอเค เย็ดรุ่น ไอ้ตั้มมันทำได้ว่ะเดอะฟาสแปดอะเมื่อกี้นะ เอา เอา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 ตายตายไอ้ตั้มตื่น เอาไอ้ตั้มล่วงเลย เย็ดเปียดเอ้ยลงมา เอาเอาเอา
เอาควันขึ้นควันขึ้นเรียบร้อย
เอาเอา พังพัง
อ่า
อ่า
ซา
ดูดู ดูหันมาดู รถไหม โอ้ความสำเร็จของเราย่อยยับไปกับฮอยไป อืม เฮ้ยแข็งแกร่งว่ะตั้ม
ได้ดี
เอา เอ้ยไอเสือมีอะไรจะให้เหมือนกันว่ะ เอาเอา
อ้าว
เอา โอ้ยไม่เลย
จบแล้ว
ไม้ไฟไหม้
เอาเอาไฟลุกเอาตายตายตายกูตาย
รถไฟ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 
ไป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 
ไปรถไฟมาแล้วตามมารถไฟวิ่งขึ้นรถไฟแล้ว
วิ่ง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 
เร็ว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 เฮ้ยข้างหลังสีส้มสีส้มขบวนสีส้มได้อยู่ข้างหลังข้างหลังใครไม่ทันใครทันใครทันใครทันโอ้ยทันไว้ไอเสือไอเสือไม่ทัน เสือถูกทิ้ง เดี๋ยวขึ้นมาเออนั่นแหละ ไอเดียว เดี๋ยวก่อนรถดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนรถดีๆ
อ่า
เดี๋ยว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 
ต้องซื้อแล้วมั้งรีแม็กเนี่ย
เอา
เดี๋ยว
เอาตาย
อีกไม่ไป
ตายด้วย
ไอ้ปลายลงรถป่ะไอ้ลงลงว่ะเอารถลง
ทางนี้เลยไปนี่เลยไป
เฮ้ยอย่าให้กิ้งนะเว้ยลิงกิ้งข้างหลังร่วงนะเว้ยเอา
ทางแคบพี่อันตรายบนภูเขาอ่ะ
เออต้องขับเบาๆว่ะไอ้ปลายอันตราย
เอ้า
เสียงอะไรระเบิดวะ
มาทำ action จับรถก่อนเดี๋ยวร่วง
เออ ไม่ต้องกลัวว่าไอ้คิวดูพี่นั่งเฉยๆยังไม่เป็นไรเลยเห็นไหม
เนี่ย
นั่งตบมือด้วย โอ้ย ไอ้ตาย
ไอ้คิดบอก
นั่นไงพี่
อะไรนะพี่
นั่นไงพี่
บอกให้จับไม่จับพี่
ไอ้คิวบอกว่ายังไงพี่เมื่อกี้
เออ
อย่าปล่อยมือมันอันตรายพี่
ลืมลืมโอ้
ไอ้เหี้ยกินน้ำอยู่เกือบสำลัก
ใส่หมวกกันน็อกก่อนอ่ะ
เฮ้ยใส่หมวกกันน็อกด้วยวะกลัวขนาดนั้นเลยวะคิว กลัวอะไรวะคนนั่งหลังเขาโต้ลมใส่หมวกกันน็อกเหงื่อเขาแตกหน้า
โอ้ย แล้วใส่หน้ากากทำไมอ่ะ
ฮะมีลมอยู่เห็นไหมลมมันเข้าตาเข้าปากอยู่นะมีรูอยู่
เนี่ยอันนี้ก็ลมี
หมวกกันน็อกเองไม่ม
ลมเข้าใต้คางพี่
อื
ขึ้นถึงตาพี่
ม อ่ะเองนั่งตรงนั้นอ่ะระวังซวยไอคิวจริงเนี่ย
โอ้ยพี่ใส่หมวกกันน็อกไม่มีตายพี่
โถ่เอ้ยพี่ก็เนี่ยกล้าตบมือว่ะนั่งฝั่งเนี้ยเพราะเวลามันเอียงเนี่ยมันจะเอียงไปทางนู้นไง เออโอ้ย
เอาเอาเอาไปแล้ว
เส้นทางมันสมบุกสมบันเหลือเกินว่ะไอ้ไอ้ปลายระวังนะเว้ยเดี๋ยวตก
ต้องจับก่อนพี่
เออจับจับก่อน
ขับตามถนนมันไปอ่ะพี่
โอ้ทางทางไม่เอียงซ้ายพี่
เออจับก่อนเออ <laughs> ทางเอียงซ้ายเออพี่ไม่เป็นไรวะเอ้า โอ้ โอ้ยกำลังจะบอกว่ากูไม่เป็นไร ไอคิวนั่งทางเดิมเลยมึง อ่ะนั่งตบมือเออเดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาอ๋อ
อุ้ย ไปทางลัดทางลัด
เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคอ่าหมดก็ตบมือว่ะจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าโอ้
เอาเดี๋ยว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 
ย
โอ้
โอ้ยเฮ้ยเวลาไปเขาไปหาอะไรอย่าอย่าซ้อนให้ไปด้วย ว่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงรถไฟมา
อะไรวะน่ะเซลเซลฟี่อ่ะเซลฟี่อ่ะ
เซลฟี่รถไฟว่ะเร็วดิเร็ว
กว่ามึงจะ
เซลฟี่เอาเร็วเร็วเซลฟี่ไอ้ไป
กดเมนูเมนูเหี้ย
แม่งอยากกันขบวนการมดเอ็กซ์แล้ว
อ่า
เป็นอะไรวะเฮ้ยคิวเป็นอะไรวะ ตีลังกาท่าสวยนะเราไอ้ตั้ม เมาอย่างนั้นเดี๋ยวก็ จิบหาย
พี่บัสนำดิพี่
พี่นำไปพี่
เดี๋ยวพี่เซแล้วพี่เซแล้วพี่
เร็วเร็วเร็วไอ้ตั้มขับรถดีๆว่ะเมาอ่ะเออมาตามพี่มาว่ะ ไปทางนี้นี่
ทำอะไรรถพยาบาลรอแล้วอ่ะ
ไอ้ตั้มขับดีๆว่ะนำหน้าไปตามทางไอ้ตั้ม
เอาเอามันออกแล้ว
เอาไอ้ตั้มโอ้คนเมาขับอย่างนี้ เอา โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพยุงไอ้ตั้มดิมันลุกขึ้นไหวปะวะ
เดี๋ยวก่อน
เอา
ดูดูดูแม่งเดินนี่
เดินเดินเซ ไอ้ตั้มเอ้ย
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เออเอาเอาเอาไอ้ตั้มเดินดีๆว่ะ
ใจเย็น
บอกแล้วอย่า
วิ่งไม่ได้เหรอพี่เออวิ่งก่อนวิ่งก่อนเออเออวิ่งได้ละ
เออดีแล้วได้ละได้ละโอเคบอกแล้วอย่ากินเยอะ ไอ้ตั้มหยุดเมาก่อน ไอ้ตั้มหยุดเมาก่อนใจเย็นเอา
จำพี่พี่ตั้มเป็นอะไรพี่พี่ตั้ม
เอาไอ้ตั้ม
เฮ้ยใจเย็นไอคิว
ไอ้ตั้มเมาแล้วอย่าขับว่ะ ไอ้ตั้มลงรถดิ ดื่มอีกปะเนี่ยเมาอยู่ปะเนี่ย พี่ต้องตรวจสอบเองว่ะ
จะเมาอะไรทุกวี่ทุกวันพี่
เอา <laughs> ไม่เมาแล้วดูมันเดิน เอาเอาหาเรื่องเขาด้วยเอาเอา
เอา เอา เอาไอ้เหี้ย
เมาแล้วหาเรื่องด้วย เมาแล้วหาเรื่องไอ้คิวปล่อยคนเมาไปว่ะไอ้ตั้มมันเมานั่นแหละ ปั๊บปั๊บปั๊บเออ biker มันต้องอย่างนี้มันมีระเบียบ ไอเดียมึงอย่าขับเซไปเซมาดิวะ
ชาเสือ
ไม่เหมือนบิ๊กไบค์
เออเอา
มีละมีละเริ่มมีละ
เหมือนไม่เหมือนช็อปเปอร์
เออไม่เหมือนฮะไอ้จัมเปอร์
เข้าเลนเข้าเลนเอาเอา
วิ่งอะไร
ไอเสือชนซ้ำ ชนซ้ำกูทำไมเฮ้ยตามเส้นว่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บเออ
อ่ะอ่ะ
อุ้ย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 โอ้
โอ้ยแล้ว
ไอ้บ้า
ไอ้เชี่ยเอ้ยแล้วแล้วแล้วรถพี่แกกระเด็นมาโดนผมอะพี่เห็นว่า
รถพี่ไปหน่อยตามเลย
พี่คิวนำหน้าพี่คิว
เอาไปไปไปยกหน้าไป
แป๊บนึงพี่ปีนเขาอยู่เว้ยก็ปีนแบบ
โอ้ไอ้นี่มันดื่มตลอดเลยว่ะ
โอ้โหเป็นไงคิวนี่ขนาดเมาแล้ว
เอาโอ้ยเสือโอ้
อะไรวะ
เสือไม่
เหี้ยรถสิบล้อ
เอา เอา คิวเด้อ
เกือบพี่เกือบ
เอาเกือบวะ
อู้ตายเลยยัดเป็ด
นี่ไงนี่ไงพี่
นี่ไงเมาเมาแล้วขับนี่ไงโอ้ เมาแล้วขับนี่ไง
พี่บาส
เอา เอาตาย โอ้
เรียบร้อยพี่รถระเบิด
รถใครรถกูระเบิด
พี่บาสไง
โอ้
ไฟติด
ที่ไม่
เอานี่ไง
ระเบิดพี่
ชัดไหม
หายไอ้กูยังมีไฟท้ายว่ะ
พี่บาสพี่เรามาดูซากรถแล้วก่อนเอารถผมเอาเชี่ยรถผมรอดว่ะพี่
เอา
เอาระเบิดไอ้เหี้ย
เอา
เข้าไปในก่อน
รถ รถผมรอดระเบิดเลย
ตั้มคืออะไร
เออแล้ว แล้วจะไปยังไงวะเฮ้ยไปไม่ได้แล้วว่ะ
จบจบแล้วพี่
เอาเอา เฮ้ยไปไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนทางแล้วเปลี่ยนเส้นทางเว้ย เฮ้ยถอยมาเอา โอ้โอ้โอ้
เรื่อยว่ะ
เฮ้ยทำไมรถมันระเบิดในอุโมงค์อ่ะ
แบบพี่กูไปแล้ว
เอาเอาเอา เอาเอา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยออกมา
อุ้ยเผาไอ้เหี้ยโอ้ยไปไปไป
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันระเบิด
เฮ้ยทำไมระเบิดทีจังวะเอา
ขึ้นมาดูดิพี่โอ้โหแบบ
เอาเอาเอาตาย
เอา คิวคิวเป็นไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยรถก็ไม่ค่อยเยอะนะดูแล้วเนี่ย
แบบ N พี ซี มันชนกันพี่มันชนกันตายอ่ะ
เออชนกันเองอ่ะ
มันอัดอัดแล้วไฟมันลุก
น่ะบึ้มอีกแล้ว
เอา
อ่า
ไอ้เหี้ย
อะไรบึ้ม
อย่าเฮ้ยรถพังเลยพี่ร้อยห้าสิบบาทพี่
โอ้จบแล้ว เอาเอา เอาเอา
เป็นพีซีต่อยกันเอง
เอาเอ็นซีต่อยกัน
มีต่อย
พี่
เอ็นพีซีต่อยกันเว้ย
กันด้วย มีต่อยกันด้วยเอา
เอาบอกเบียดกูทำไม
เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอาเอาเอา
เอา
อะไรวะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาแหลกเลยกู
เอา
เอา เอาเอาเอา เอา เอาเฮ้ยเอาหลุดแมป
เห็นวินาศสันโลเลยว่ะ
เอา รถมันระเบิดตลอดเวลาเลยไงวะ
แล้วรถอัดเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
เจ็ดรุ่น มันวันโลกแตกนี่หว่า เอา
พี่บาสทำคลิป
เอาเอาเอาไอ้ปลายระวัง
ไม่กลัวว่ะพี่โคตรแข็งแกร่ง
คลิปย่อยพี่บาสพี่
อะ
ทำเป็นคลิปย่อยเลยพี่ <laughs> วัดวินาศสันตโล
เออมันเป็น แม่งวันโลกแตกว่ะเอาไอ้ปลายเอาปลายโดนไฟคอก
ไม่กลัวพี่แข็งแกร่งว่ะ
เฮ้ย อู
อ๋อรถตำรวจรถที่อะไรมันวิ่งไปอัดเว้ย
้ เออเนี่ยเอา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 
โอ้ยบอกเลยพี่ด้านในอ่ะเงินตกอย่างเยอะอ่ะ
เอา
เอาเอา
เอา
เข้าไปทำไม
เอาเอาเอา
เก็บเงินไงพี่
อุ้ยเงินอุ้ยเงินเยอะอุ้ยเงินเก็บ
โอ้ยมึงต้องลุยไฟไปอ่ะ
เอาอยู่ดีๆกูก็ได้ตังค์
พี่พี่ พี่ ผมว่านะพี่นะเราเอาระเบิดมาอัดข้างในเนี่ยพี่
อู้
มันสัตว์อ่ะ
เอา
เอาไอ้เอาไอ้
ไอ้ตำรวจตาย
ตายเยอะอย่าง
รถรถทับตาย